สิ่งดีๆ ความโชคดีที่คุณจะได้รับต้อนรับปีใหม่นี้คือเรื่องใด เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ กดของขวัญของรางวัลเป็นค่าครูให้ก๊อฟได้ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ มาดูกันนะ สิ่งดีๆเรื่องใด ที่คุณจะได้รับนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่นี้ Chariot นะคะ Chariot เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นไพ่ได้ทั้งรถนะคะ หรือการเดินทางไกล หรือในเรื่องของเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะ รวมไปถึงเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะคะ ซึ่งกอฟรู้สึกว่าอย่างแรกเลยสิ่งที่คุณจะได้รับนะ ใครที่คุณอยากจะซื้อรถ หรืออยากที่จะมีรถเป็นของตัวเอง เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตัวเอง คุณก็มีเกณฑ์ได้รถนะคะ ภายในสิ้นปีนี้หรือช่วงปีใหม่อ่ะ คุณมีเกณฑ์ได้รถ หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล อย่างเช่นเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือเดินทางไปทำงานในต่างแดน ต่างถิ่นแดนไกล ต่างจังหวัด ต่างอำเภอนะคะ รวมไปถึงการสอบบรรจุข้าราชการ ใครที่คุณกำลังมีการสอบแข่งขัน หรือกำลังมีการแข่งขันอะไรก็ตามแต่ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะสอบได้ หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โอกาสอะนะคะ ในสิ่งนั้นนะ แต่ก็รู้สึกว่ารถเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรถป้ายแดงหรือรถมือหนึ่งมือสองอะแต่คุณจะได้แล้วก็อาจจะมีได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนในต่างประเทศด้วย ไปเรียนต่อไปทำงานก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ใครที่คุณกำลังรอผลการสอบแข่งขัน คุณจะได้รับผล แล้วคิดว่าคุณสอบติดแน่นอน การบรรจุข้าราชการอะไรประมาณนี้นะคะ หรือแอร์โฮสเตส สจ๊วตอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือต่างประเทศได้เช่นกันนะ หรือเกี่ยวกับรถอะไรประมาณนี้ไพ่10ถ้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้บ้าน มีเกณฑ์ได้ที่ดิน มีเกณฑ์ได้อสังหาริมทรัพย์นะคะ รวมถึงเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจก็ได้นะ กิจการธุรกิจหรือการได้รับสานต่อนะคะ ในการดูแลกิจการแทนครอบครัวหรือได้รับมรดกตกทอดจากครอบครัวอะไรประมาณนี้ รวมไปถึงนะคะ บางคนจะได้ข่าวใหญ่ข่าวดีในเรื่องของการแต่งงาน แต่ที่แน่ๆเลยรู้สึกว่าคุณจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ภายในช่วงสิ้นปีไม่เกินปีใหม่เนี้ยนะคะ ไม่ว่าจะได้จากตัวคุณเองหรือได้จากครอบครัวของคุณ คนรักของคุณ คนรอบข้างคุณ หรือองค์กรที่คุณทำอยู่ก็ตามนะคะ บางคนอาจจะได้มีการเดินทางไปดูงานก็ได้ ได้รางวัลนะคะ ได้ของขวัญ ได้ที่พักอะไรต่ออะไรประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆเลยใครที่เล็งว่าจะซื้อบ้านซื้อรถอะมีเกณฑ์ได้แน่นอนค่ะนะคะ ภายในสิ้นปีนะไม่เกินช่วงปีใหม่นะ 10ไม้เท้า นะ มีเกณฑ์ได้ โปรเจกต์งานที่เป็นงานชิ้นใหญ่ หรือของรางวัลชิ้นใหญ่ๆอ่ะ คือมันเป็นไพ่เต็ม10มาทั้งนั้นเลยเนาะ ก็รู้สึกว่าคุณจะได้รับของใหญ่ของชิ้นใหญ่หรือสิ่งใหญ่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ รวมไปถึงงานด้วยโอกาสในการงานโอกาสในการทำธุรกิจ หรือโอกาสในการได้โปรเจกต์จากลูกค้าที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆที่อาจจะนำพาเงินทองมาให้คุณมากมาย ถ้าคุณทำโปรเจกต์นี้สำเร็จนั่นหมายความว่าคุณอาจจะตั้งตัวได้เลยอะนะคะ บางคนจะได้ธุรกิจได้เป็นเจ้าของกิจการหรือได้เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ แต่ถ้าใครเป็นพนักงานประจำกำลังดีลลูกค้ากำลังติดต่องานลูกค้าหรือกำลังรอว่าหัวหน้างานผู้บริหารจะมอบหมายให้เราทำงานโปรเจกต์นี้ไหมบอกเลยว่าคุณจะได้ มันอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นงานที่ท้าทายสำหรับคุณมากๆ แต่ถ้าคุณทำสำเร็จบอกเลยว่าคุณจะมีความโดดเด่นโด่งดัง แล้วคุณก็จะได้เงินได้ทองได้อะไรตอบแทนกลับมาในหลายๆอย่าง เนี่ยไพ่9เหรียญ การเงินนะคะ แล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่ด้วย แต่เงินก้อนใหญ่ที่บอกเนี่ย คิดว่ามันจะมาจากการทำงานของคุณด้วยนี่แหละ ที่คุณได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือมาจากเกี่ยวกับองค์กรหรืองาน หรือเกี่ยวกับครอบครัว หรือเกี่ยวกับบ้านนะคะ คือมาจากน้ำพักน้ำแรงคุณเป็นหลักนะคะ หรือบางคนก็ไม่แน่ คุณอาจจะมีโชคส่งท้ายปีก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นโชคจากเลขที่บ้านของคุณ เลขที่ทะเบียนรถของคุณก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ หรือเป็นเงินรางวัล เงินส่งท้ายบริษัทนะคะ หรือที่ทำงานนั้นอาจจะให้โบนัสคุณ หรือได้ของขวัญจับฉลากได้ของขวัญชิ้นใหญ่ ของรางวัลชิ้นใหญ่ที่มีมูลค่าสูงประมาณเนี้ย Emperor นะคะ บางคนนะคะ ก็ใหญ่อีกนั่นแหละ Emperor ก็คือคุณอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ได้ขึ้นเป็นระดับหัวหน้างานผู้บริหารระดับสูง เป็น Big Boss นะคะ หรือได้รับความเห็นดีเห็นงามเห็นชอบจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นหัวหน้างานคุณ ในการที่จะปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณให้คุณยกตำแหน่งคุณขึ้นมาเป็นระดับสูงอ่ะ ประมาณเนี้ย หรือบางคนคุณอาจจะได้สามีได้ภรรยาที่เขาค่อนข้างมีความเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ หรือเป็นคนใหญ่คนโตมีหน้าตาทางสังคมก็ได้ คือมันเป็นอะไรที่มันแบบสิ่งที่ดีๆอ่ะ สิ่งที่ใหญ่ๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ย ที่คุณจะได้รับนะคะ ต่อมานะคะ ไพ่สี่ถ้วยเนี่ย เหมือนจะมีคนมาหยิบยื่นให้คุณนะ สี่ถ้วยเห็นไหมคะ มีคนมามอบให้คุณ เอาสิ่งสิ่งนั้นมามอบให้คุณ แต่ตัวคุณเองอ่ะ ดูเหมือนว่า เหมือนกับช่วงเวลาเนี้ย บางคนหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตมากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องพยายามที่จะดึง energy ให้มันดูมี มีพลังงานบวกๆขึ้นมานิดนึงเนาะ นะคะ ยกระดับ energy ยกระดับพลังงาน อย่าดูสังกตายกับชีวิต อย่าดูเบื่อหน่ายท้อถอยกับชีวิตอะ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับสิ่งนี้แน่นอน นะคะ ที่ไพ่บอกอะ The World จะมีการไปเกี่ยวข้องกับต่างแดนจริงๆนะ เกี่ยวกับต่างประเทศอะค่ะ การเดินทางไกลครั้งนี้อาจจะนำพาโอกาสทางการงานการเงินมาให้กับคุณ นะ รวมไปถึงสิ่งที่คุณกำลังคิดฝันไว้อาจจะเป็นจริง หรือความสมหวังความสำเร็จ การได้รับการตอบรับ หรือการได้รับข่าวดีจากแดนไกลจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ connection เกี่ยวกับคนรัก เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับการศึกษาการเรียน การทำธุรกิจใดก็ตาม นะคะ รวมไปถึงใครที่ทำงานเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม ออนไลน์ โลกออนไลน์ สื่อโซเชียลต่างๆ หรือเป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจออนไลน์อะไรประมาณนี้ คุณจะมีความโด่งดัง จะมีความสำเร็จมากๆ นะคะ ไพ่ The Sun เนี่ย เป็นไพ่ของความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าความสำเร็จ การได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ การได้ลืมตาอ้าปาก หรือการได้ยศได้ตำแหน่งที่เป็นยศถาบรรดาศักดิ์ระดับสูงจริงๆ ความร่ำรวยด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความร่ำรวย เป็นไพ่ของมรดกได้นะคะ หรือเป็นไพ่ของการได้บุตร การได้ลูกก็ได้นะ The Sun เนี่ย นะคะ การได้ลูกชาย การได้อภิชาติบุตรมาเกิดอะไรประมาณนี้ หรือการตั้งครรภ์เนาะ ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่การตั้งครรภ์ได้ นะคะ อาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาในครอบครัวก็เป็นไปได้นะ คิงถือถ้วยนะคะ รวมไปถึงบางคนจะได้เจอความรักด้วย จะมีคนมามอบความรัก มอบความรู้สึกที่ดีให้กับคุณ หรือมีคนเอาของถูกใจ รางวัลชมเชย รางวัลที่มันเป็นสิ่งของเข้าของเงินทอง นะคะ หรือเป็นรางวัลเป็นสิ่งที่ตอบแทนน้ำใจคุณอะไรประมาณนี้ ก็เอามาให้คุณได้เช่นกันนะ หรือมีคนที่จะมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณประมาณนี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ Hierophant นะคะ บางคนคุณจะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ หรือคนที่เขามีความอาวุโสกับคุณหัวหน้างานระดับอาวุโส หรือบางคนดวงชะตาคุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับอาวุโสก็ได้ ผู้จัดการอาวุโสอะไรประมาณนี้ นะคะ หรือเป็นที่ปรึกษาเป็นนักวิชาการ หรือถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับข้าราชการ มีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตบรรจุ นะคะ ได้ตำแหน่งงานเพิ่มขึ้น จะมีคนที่จะนับหน้าถือตายอมรับมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐหรือเอกชนก็ได้นะ แต่มีเกณฑ์ที่จะได้รับการ support จากผู้ใหญ่ นะคะ รวมไปถึงไพ่ใบนี้อาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านกำลังจะเมตตาประทานพรเหล่านี้ให้กับคุณก็เป็นไปได้ นะคะ หรือไพ่กำลังบอกให้คุณไปมูเตลูไปทำบุญ นะคะ ทำบุญสุนทานช่วงนี้นะ ดวงกำลังเปิด ดวงกำลังดีWheel of Fortune ใต้สำรับ ดวงคุณกำลังจะดีจริงๆ บางคนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภ มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรโดยปาฏิหาริย์ มีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งเหล่านี้โดยที่ เหมือนกับได้รับโดยที่ไม่ได้ตั้งตัว นะคะ เหมือนปาฏิหาริย์สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณ โอกาสเหล่านี้จะเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่โชคลาภ เป็นไพ่มรดก เป็นไพ่ทรัพย์สิน เป็นไพ่ความโชคดี ดวงคุณกำลังจะมีการที่จะได้รับกับ ปาฏิหาริย์ในเรื่องของความรักการเงินการงาน นะคะ ได้ของชิ้นใหญ่แน่นอน แล้วบอกเลยว่า Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับคุณแบบ ที่คุณไม่ได้แบบตั้งเนื้อตั้งตัวมาก่อน นึกออกไหมคะ อาจจะเป็นโชคลาภก็ได้นะ ลองเสี่ยงโชคดูก็ได้ นะ มีเกณฑ์มีโชคใหญ่ ส่งท้ายปีได้เงินก้อนใหญ่ นะคะ หรือลองแบบซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ก็ได้ อาจจะถูกรางวัล หรือแม้แต่กระทั่ง ใครที่ซื้อสลากออมสิน สลากธกส.หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นการเสี่ยงโชคอะนะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ ใครที่คุณกำลังรอในเรื่องของมรดกตกทอด จากครอบครัว นะคะ หรือทรัพย์สินอะไรประมาณนี้ก็มีเกณฑ์ได้ คือมันเป็นของชิ้นใหญ่อะ ที่คุณกำลังจะมีโอกาสได้ในสิ่งนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นน้อมรับพลังงานกันไป นะคะ แต่สิ่งที่ไพ่บอกตอนนี้คุณต้องชิป energy ขึ้นมานะคะ ทำให้พลังงานของคุณมันดูแบบ มีความรู้สึกว่า คุณไม่เฉื่อย คุณไม่ชา คุณไม่เบื่อหน่ายชีวิตอะไม่สังกะตายกับชีวิตอะแล้วคุณจะดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ นี่ก็คือเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ โชคดีมีความสุขค่ะ